อ๋อทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่ ช่อสวยๆตั้งกล้อง กลัวมันจะมือจะสั่น สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป้าอ้นก็ยังอยู่ป่าตามล่าหาเห็ดดำเหมือนยังเคยนะคะ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้าอ้นตามล่าหาเก็บเห็ดดำด้วยกันค่ะ ตอนนี้ป้าอ้นเจอกลุ่มที่เขาเพิ่งจะโผล่น้อยๆอะค่ะ ยังไม่พอเก็บนะคะ ยังไม่พอเก็บหรือ หรือยังยังโตไม่ไม่ <laughs> ลิ้นพันกันอีกแล้ว ยังโตไม่ทันได้เก็บนะคะ เพราะว่าเขาเล็กจุงโบย อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ แต่ดอกอื่นยังเล็ก เดี๋ยวเราเดินหาต่อค่ะว่า จะเจอดอกที่ใหญ่กว่านี้ไหมเอ่ย ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาเย็นมากแล้วนะคะทุกคน ป้าอ้นก็ตาลายจุงเบย จะหาเจอไหมเนาะนี่เนาะ อันนี้ป้าอ้นเก็บเฉพาะดอกใหญ่ให้ดอกเล็กเขาเขา เขาโผล่มาใหม่นะคะ ตอนนี้เจอไซส์ไหนก็ขอเก็บก่อนนะคะ ขอ ให้สายตาชินกับความมืดก่อนค่ะ ให้ให้สายตาปรับได้ก่อน นี่ค่ะ เอา <laughs> จะบอกนี่ค่ะ เจอแต่หมวก เจอช่อใหญ่แล้ว ก็เหมือนเคยนะคะ เก็บตามตูดคนอื่นค่ะ เอาเก็บโยนดังป้องๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วค่ะ เก็บแล้วเอาไปตัดขาทำความสะอาดที่บ้าน รอบนี้เก็บเอาไปทำความสะอาดที่บ้านจริงนะคะ กว่าจะได้นอนคืนนี้คงดึกแน่ค่ะ อุ้ยดูในกลุ่มตรงใต้ใบไม้ค่ะทุกคน ขายาวค่ะ ดอกไม่ใหญ่ เอาอันนี้มาทั้งหมดเลย ตรงนี้สวยมากค่ะ ดึงยังไงเนาะบัดทีนี้ ต้องดึงสองมือค่ะ วันนี้ป้าอ้นเพิ่งกลับจากเมืองมาบ้านนอกนะคะ พอเอาของลงเสร็จแล้วก็ จับรถตรงมาเลยค่ะ คุณลุงว่า อ้าว โอ้ยเนาะ ตอนนี้เห็ดสำคัญกว่าสารมีนะคะ ต้องรีบเก็บก่อนที่จะมืดค่ะ ตอนนี้ หกโมงเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้าค่ะ กว่าจะเดินมาเจอกลุ่มนี้ก็ นานอยู่คือกันเด้อ โอ้ มันเปราะมันหักค่ะ แล้วก็วันนี้มือป้าอ้นไม่ ไม่อะไรนะ ไม่กำยำเลยนะคะ ยี่หนอเขมร มือไม่กำยำ ได้เมียนกะยำ ภาษาไทยเขาว่าอะไรแล้ว โอ้ยเนาะ เขมรพูดไทยย่อมพลาดอีกแล้วนะ อู้ยดอกนี้สวย สองดอกนี้สวยค่ะ เอา ช่อนี่สวยค่ะทุกคน ขอเอาเป็นกำเลยนะคะ นี่ ใส่ตะกร้าค่ะ แล้วก็เก็บต่อกลุ่มทางนี้นะคะ บอกใครเนี่ย <laughs> ฟ้าจ๋าอย่าเพิ่งมืดได้ไหมคะวันนี้ ให้ป้าอ้นเก็บเห็ดได้เยอะๆก่อน เพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่ ป้าอ้นจะมีโอกาสได้มาเก็บอีกนะคะ เพราะอันนี้ขาเขายาวเอาขามาด้วย ดูค่ะ ยิ่งรีบยิ่งเจอนะคะ ต้องเก็บทนุถนอมด้วยค่ะ ไม่อยากให้เขาหักเขาเปราะเขาแตก ตั้งกล้องบ้างจับกล้องบ้างนะคะ บางทีเห็นเก็บมือซ้ายมือขวา <laughs> ซ้ายทีขวาที อยู่ที่ความสะดวกค่ะทุกคน เพราะว่าบางครั้ง มัวแต่ตั้งกล้องก็ไม่ทันได้เก็บค่ะ หูยดูช่อทางนู้นสวยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ได้ทั้งช่อเลยค่ะ โอ้ย ขาด ตั้งใจเก็บ อ๋อทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ อืม ช่อสวยๆตั้งกล้อง กลัวมันจะมือจะสั่น มือมันสั่นอยู่แล้วค่ะ เหมือนป้าอ้นเจอทาก ใช่ค่ะ ทากติดมา เอ๊ะ เมื่อตะกี้ยังบอกว่ามืดๆ ตอนนี้เจอทาก ช่อสวยๆยังมีต่อเนื่องนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้หลายดอกมาก ระหว่างความมืด กับคุณลุงโทรตาม จะรออะไรดี ป้าอ้นชอบตรงที่เขาหยักๆเป็นดอกไม้สวยค่ะ อุ๊ย อันนี้ดอกใหญ่ค่ะ ขาใหญ่ ป้าอ้นว่า ความมืดน่ากลัวกว่านะคะ น่ากลัวกว่าคุณลุงโทรตามค่ะ เพราะคุณลุงแกโทรเพราะความเป็นห่วงแกไม่ดุนะคะ แต่ว่ามืดนี่ อยู่ป่าคนเดียวมืดน่ากลัวเด้อเออ อ่ะ รีบเก็บค่ะ ไม่ตั้งกล้องแล้วนะคะ พยายามจะไม่ให้ตาลายค่ะ มันไม่ได้ <laughs> อยู่ติดกันเป็นกลุ่มๆนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ รอยคนตัดเยอะแล้ว ก็เลยได้ฟินทีละดอกค่ะ โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่ นี่ก็ขายาว อ้าว โอ้ย เก็บทีละดอกก็ฟินคือเก่าเลยค่ะ ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันหลังพาคุณลุงมาเก็บใหม่ ไม่แน่เดี๋ยวโทรชวนพี่พี่สาวที่อยู่บ้านใกล้ๆป่าตรงนี้มาเก็บเป็นเพื่อนนะคะ แต่ แต่คิดว่าพี่แกคงจะได้พอแล้วมั้งคะ เพราะว่าแกอยู่ใกล้ป่าค่ะ แกบอกว่าเดินเข้าป่าวันเว้นวัน ยังดีที่ยัง พอมีเหลือให้ป้าอ้นได้เก็บนะคะ เพราะว่าเห็ดน้อยๆเขาเยอะค่ะ ช่อ อ๋อ จะว่าช่อนี้ช่อสุดท้าย ดอกเขาก็เล็กจุงเบย เดี๋ยวหา ดอกช่อสวยๆเป็นช่อสุดท้ายแล้วกันนะคะ สรุปแล้วป้าอ้นขอช่อนี้เป็นช่อสุดท้ายแล้วกันนะคะทุกคน
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูผลงานนะคะ
ผู้ติดตาม
ตามไปค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา
อืมเอามีดออกก่อนนะ
แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ